โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ นี่เป็นร้านราเมงใกล้ๆกับ เอ่อ อยู่ข้างล่างของโยโยชิโนยะนะครับ เอ้ย Yodabashi ครับ อาลิง
ตอนนี้กำลังจะให้มัน มูมูไงจะได้เขาเห็นชัดไง
อืมเห็นป๊าป๊าอยู่ป๊าป๊าพูดได้เลย
ไม่เขากดลงมา
ฮะ
นี่นะครับ ราเมงชามใหญ่มาก เนี่ยอาจจะเป็นราเมงไอ้ราเมงราเมงจับกัง
ก็ว่าไปอืมมันเห็นทุกคนลูกมันเห็นหนูด้วยตอนเนี้ย
อืม
เห็นมามีด้วยเห็นทุกคนเห็นรอบเห็นเพดานเห็นพื้นเห็นหมดเลย
ทำไมเออ
นี่ไม่ใช่มามีจะให้ดูนะดูนะลูกดูนะเห็นไหมเขาเห็นหมดแล้วแต่ว่าหนูจะเลื่อนไปหาเขาเป็นกล้องกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็คือเห็นรอบหมดเลยแต่ตอนเนี้ยหนูต้องกินด้วยอะถ้าใครอยากจะรีบไปดูเกมก็ต้องรีบกิน ถ้าใครไม่กินก็อดดูเกม
มีว่าให้คนรู้นะคะ
วันของใครก็ไม่รู้แต่ถ้าใครไม่รีบก็อดค่ะกินเลยค่ะใหญ่และเยอะมากมันเป็นเซตอะชามนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วเซตยิ่งหนักเข้าไปใหญ่กินลูก
อะไรนะคะทำไมเป็นสีเหลือง
ไม่มีเช็ดนี่ไข่
จะเอาอันใหม่ได้ไหมคะ
อ่ะ
ถ้าตอนเนี้ยถ้าดูให้หน่อยว่าในกรอบเล็กๆอะมีมีอ่านปะ
เขาให้ป๊าป๊า
กรอบเล็กๆกันนะ
มีทั้งสองอันเลย
แสดงว่ามันกดล็อกเอาไว้ได้
ป๊าป๊าเห็นหมดเลยไหมเขาเห็นทุกคนเหรอ
อืมอืมใช่
เร็วเดี๋ยวมันมีจะเล่าให้ฟังต่อยังไม่จบนะถ้าช้าเนี่ย
อยากเล่น อยากเย็น
กินก่อน กินก่อนเลยมาจะ
อยาก เอาหนูอยากได้ยินอ่ะ
อืมได้มันจะเล่าให้ฟังเลยถ้าเลยกินข้าว
นี่
อืม Um, I need one
เอาไป
ส้อม Thank you.
นี่นะครับไข่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ชอบมากนะครับที่มันเป็นยางมะตูมแบบนี้
เดี๋ยวมากลับไปทำให้กินนะ
ไข่ไก่เหรอ
ฮะ
ใช้ไข่อะไร ใช้ไข่อะไร
เดี๋ยวจัดให้ เอาไปกินเร็วๆนะไม่งั้นไม่พาไปนะ เร็ว
นี่คือเซตนึงเหรอ
ทำไมไม่เห็นหน้าหนู
กินเร็วๆ มาริโอกลับบ้านแล้วตอนนี้ รอหนูนานหนูไม่กินสักที ไม่กินไม่มาสักที
รอป๊าป๊าอยู่
รอทำไมอ่ะป๊าป๊ากินจะเสร็จอยู่แล้ว
ป๊าป๊าต้องกินเยอะๆมากที่สุด
โอ้โหจานป๊าป๊าใหญ่มาก เยอะมากอะ
ป๊าป๊าต้องกิน ป๊าป๊าต้องกินไรซ์อีก เพราะป๊า ป๊าป๊า ป๊าไม่ได้กินที่ breakfast อันนี้คือ อันนี้คือ lunch all of it อันนี้คือ lunch all of it แล้วก็
นี่ lunch แล้ว twelve แล้วอ่ะ
อันนี้คือ lunch all
Lunch of you also.
แล้วก็อันนี้คือ lunch ของป๊าป๊าหมดเลย แล้วก็อันนี้คือดิน อันนี้คือ breakfast
กินเถอะไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอกเอาตัวเอง เอาตัวเองให้รอด
มันมีทำไมทำไมปันตี้ชอบอยู่ในข้างในก้นมันดูเอาออกทุกที่เลย
หิวอ่ะก็ลูกหิวอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว มันชอบเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาออกเอาออกอยู่นั่นแหละ อะไร
ลูกหิวอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไปยัง ไปยัง อ่ะ
เดี๋ยวจะเลย อันนั้นไปเจอพี่นาง
โอเคแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเราจะไป